อย่าคิดว่าฮวงจุ้ยไม่สำคัญนะครับ ทุกคนครับฮวงจุ้ยมีความจำเป็นและสำคัญที่สุดนะครับคำถามนี้มีบ่อยที่สุดว่าทำไมต้องไปดูฮวงจุ้ยทำไมจะต้องดูทิศทางฉันมีเงินฉันสามารถซื้อได้ใช่ ผมไม่เถียงครับมีเงิน แต่ว่าฮวงจุ้ยมีความจำเป็นหนึ่งคนนะครับ ก็สถานที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ สถานที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับหนึ่งคนก็เป็นแบบหนึ่งนะครับฉะนั้นดวงชะตาของแต่ละคนวันเดือนปีเกิด นั้นเป็นตัวกำหนดด้วยนะครับ ว่าเราต้องการทำอาชีพอะไรตรงโฉลกและทำให้เรานั้นมั่งคั่งร่ำรวยรวดเร็วกว่านะครับ จึงบอกว่าถ้าเรานะครับได้อาชีพตรงโฉลกแล้วอ่านะครับต้องดูวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ต่อมาสถานที่ได้ตำแหน่งท้องมังกรหรือหัวใจมังกรด้วย อันนี้คือเกรด เอ นะครับต่อมานะครับเบอร์โทรศัพท์ของเราถ้าเป็นเลขมังกรเข้าไปด้วย ช่วยให้ ดีขึ้นอีก และที่สำคัญที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ นั่นคืออะไรรู้ไหมครับ เลขนะครับตัวเลขในนะครับสมุดธนาคารของเรา ถ้าเป็นเลขกลุ่มมังกร เจ็ด แปด เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง หก แปด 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 อันนี้ยิ่งแรงเข้าไปอีกครับ ฉะนั้นกระตุ้นถ้าของพวกนี้ได้องค์ประกอบครบนะครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ก็ดีได้เลขมังกรสถานที่หัวใจมังกรนะครับ แล้วก็ทิศทางมังกรคุณก็จะได้โชคลาภและไปได้เร็วกว่าปกติ เชื่อผมครับ ฉะนั้นซินแสจึงไม่เกิดขึ้นในโลกแน่ ถ้าเขาดูแล้วไม่เป็น แล้วครับดูสถานที่นั้นเขาต้องดูเป็นนะครับแล้วจับเข็มทิศให้ถูกโฉลกกับตัวคุณ ชีวิตของคุณนั้นมีแต่เรื่องดีๆ วันนี้กระผมอาจารย์โรจน์พารวยมาแล้วครับ มาพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ย ทีนี้มาพูดตรงนี้ฮะที่อาจารย์ยืนอยู่นี่คือ พัทยานะครับ หรือเรียกว่าหานาจอมเทียนนะครับ ตัวนี้คือได้พลังของลมเห็นไหมฮะดูผมอาจารย์ฮะลมก็คือห่วง และจุ้ยก็คือน้ำนะครับ เรียกว่าครบองค์ประกอบนะครับ ฉะนั้นแถวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมบ้านอยู่อาศัยราคาจึงแพง แถวนี้คือจะเรียกว่านะครับเมืองเศรษฐีนั่นเอง เพราะน้ำทำให้โชคลาภของเขานั้นมากมายมหาศาล ทุกคนครับขอให้ทุกคนร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเจริญเจริญจากกระผมอาจารย์โรจน์พารวยวันนี้ไปแล้วครับ ขอให้ทุกคนนั้นนะครับ ถ้าทำธุรกิจอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสมความปรารถนา และอย่าลืมนะครับว่าต้องการดูฮวงจุ้ยเรื่องเบอร์โทรศัพท์ทักมาหาผมได้ยินดีให้คำปรึกษา วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ